ครูคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้ความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ ให้ความรู้และให้โอกาส หวังเพียงเพื่อศิษย์มีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นคนดี มีอาชีพสุจริต ใช้ความรู้ความสามารถที่มี ทำหน้าที่ในทุกบทบาทด้วยความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างให้สังคม เป็นสังคมแห่งความสุข
โรงเรียนเทพศิรินทร์หรือเมื่อก่อนโรงเรียนระยะวิทยาคมเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะนะด้วยเด็กเรียนพัฒนาโดยทางที่ดีเด็กเรียนเมื่อก่อนนะทุกจะเกเรนะแต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วแหละไม่มีสิ่งนั้นแล้วแหละเพราะครูเล็ก ให้ความสนใจกับเด็กนักเรียน โรงเรียนเทพศิรินทร์นะดูแลมาลูกหลานคนหนึ่ง
คือช่วงเวลาที่เริ่มเรียนชั้นปีที่สองได้มีโอกาสช่วยแก้ปัญหาเด็กคนหนึ่งที่เขาขาดเรียนบ่อยเขาดูไม่มีความสุขแยกตัวจากเพื่อนไม่ตั้งใจเรียนจากการสัมภาษณ์พูดคุยเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงซึ่งก็พบว่าเป็นสาเหตุจากครอบครัวจนทำให้เด็กอยู่กับความทุกข์ไม่มีเป้าหมายในชีวิตตลอดระยะเวลาที่ได้พูดคุยและช่วยแก้ปัญหาเพื่อให้เด็กรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าเขาคนเดียวที่เจอกับปัญหาสิ่งที่จะทำให้ผ่านไปได้คือเราต้องมีสติแล้วเราจะผ่านไปได้ในที่สุดเด็กคนนี้กลับมาเรียนอย่างมีความสุขมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนขึ้นแล้วก็ตั้งใจเรียนจนจบชั้นม สาม ในวันที่เด็กมาขอบคุณบอกว่าถ้าไม่ได้ครูหนูอาจจะไม่ได้เรียนทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่มากๆเป็นอาชีพที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกศิษย์ได้จากสิ่งที่เคยลังเลว่าเราจะเป็นครูที่ดีได้หรือไม่เปลี่ยนโดยทันทีหลังจากได้พูดคุยกับเด็กคนนั้นอาชีพนี้แหละคืออาชีพของเราครูเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่สามารถเปลี่ยนแปลงลูกศิษย์ได้ไม่มีอาชีพไหนเหมาะกับเราเท่าอาชีพครู
ขอเจริญพร อัตมภาพพระสุภกิจสุปัญโย พระสอนศีลธรรมประจำโรงเรียนเทพศิรินทร์กาญจนบุรี ครูเล็กเองมีศาสตร์ที่ดีคือองค์ความรู้ มีศิลป์ที่ดีก็คือศิลปะในการถ่ายทอดความรู้ มีศีลที่ดีก็คือศีลธรรม คุณธรรมจริยธรรมที่ดีที่เป็นแบบอย่างให้นักเรียนนั้นได้พึ่งพาทั้งภายนอกและภายใน ครูเองเป็นเหมือนเกราะป้องกันใจ วันนี้ลูกศิษย์หลายคนมีอนาคตที่ดี มีอาชีพที่ดีมีครอบครัวที่ดี แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่มีวันนี้ได้ เพราะแสงส่องสว่างทางเดินชีวิตของเขาที่ชื่อว่าครูเล็กขอเจริญพร
ผมเป็นนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์รุ่นที่แปดเป็นลูกศิษย์ครูวรรณญากร ฤทธิ์เดชปัจจุบันเป็นครูอยู่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กหากไม่มีครูเล็กในวันนั้น จะไม่มีครูจ้ำในวันนี้
ครูเล็กได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กคนหนึ่งนั่นก็คือยุทธนา นะคะ แล้วก็ณรงค์ซึ่งเด็กสองคนนี้นะคะ ได้รับทุนการศึกษาต่อณประเทศไต้หวัน ถือว่าครูเล็กเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีในการดูแลเด็กกลุ่มนี้ และก็ยังติดตามเด็กๆ เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนของเรื่องหลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพนะคะ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียนโดยการสร้างหลักสูตรร้านกาแฟเทพศิรินทร์ณบ้านดินลาดหญ้าคุณครูเล็กเป็นบุคคลที่เป็นฟันเฟืองหลักในการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมทักษะอาชีพนี้นั้น ก็จะเป็นการให้เด็กนำไปประยุกต์ใช้ในการที่จะสามารถทำงานและประกอบอาชีพอื่นๆได้ต่อไป
สำหรับหนูเองคือถ้าไม่มีครูเล็กใน ตอนนั้นก็คงไม่มีหนูในตอนนี้ ไม่มีอาชีพที่มั่นคงที่สามารถแบบดูแลครอบครัวได้
แม่ก็คิดว่าครูเล็กอะเป็นลูกสาวของแม่คนหนึ่ง ขอบคุณมากนะครูเล็ก
คุรุ แปลว่าหนัก ภารกิจของครูคือการหล่อหลอมชีวิตและจิตใจให้แข็งแกร่ง ท่ามกลางความท้าทาย งานของครูไม่เพียงแค่สอน แต่ยังต้องแบกรับภาระในการสร้างอนาคตของผู้เรียนด้วยความหนักแน่นและความรับผิดชอบ แม้ในวันที่เหนื่อยล้า เพราะความสำเร็จของนักเรียนคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับครู